สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกแล้วนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ JACKLEKK เก็บมาเล่าเหมือนเดิมครับ วันนี้จะหยิบอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลคนหนึ่งครับ มาเล่าสู่กันฟังสำหรับแฟนๆของ JACKLEKK Channel นะครับ ใครดูคลิปนี้ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ JACKLEKK แล้วก็ทีมงานด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยครับ JACKLEKK เก็บมาเล่ากับเรื่องราวของ yari litmanen ตำนานบทเล็กๆ ผู้ฝังหัวใจไว้ที่แอนฟิลด์
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
ถ้าพูดถึงนักเตะฟินแลนด์ในทีมลิเวอร์พูลครับ นอกจากจะมีปราการหลังระดับตำนานอย่างซามี่ฮูเปียแล้วเนี่ย อีกหนึ่งชื่อที่ลืมไม่ได้ครับ นั่นก็คือ yari litmanen ครับ กองหน้าฝีเท้าเยี่ยมที่เคยแวะมาเล่นอยู่ในแอนฟิลด์1ฤดูกาลครึ่งครับ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่ากลับเป็นช่วงเวลาที่เติมเต็มความฝันในวัยเด็กของlitmanen ชนิดที่ตัวเขาเองเนี่ยยอมรับเลยครับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเขาจะย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์ให้เร็วกว่านี้ครับ ย้อนไปดูเส้นทางลูกหนังของอัจฉริยะจากฟินแลนด์คนนี้กันสักนิดครับ เขามีชื่อเต็มๆว่ายารีโอลาวีlitmanen ครับ เกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ปี 1971 โดยเขาเนี่ยโด่งดังสุดขีดเมื่อตอนย้ายมาเล่นในอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในลีกของฮอลแลนด์นะครับ โดยปี 1992 ก่อนที่จะย้ายมานั้นเนี่ยเขาได้รับข้อเสนอจากทีมดังๆในยุโรปเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนา ลีดส์ยูไนเต็ด PSV ไอโฮเฟน แต่เหตุผลที่เขาเลือกย้ายมาอาแจ็กเนี่ยเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีชายที่ชื่อหลุยส์ฟานเกาเป็นกุนซืออยู่นั่นเองครับ litmanen ครับสวมบทบาทเพลย์เมคเกอร์เบอร์ 10 ของทีมอย่างเต็มตัวหลังจากเดนิสเบิร์กแคมป์ย้ายออกไปเล่นในอิตาลีกับอินเตอร์มิลานครับ โดยที่litmanen เนี่ยเปล่งประกายสุดขีดบนสีเสื้อขาวแดงครับ เขารับบทบาทในทีมแทนที่เบิร์กแคมป์ได้เรียบสนิทครับ ทั้งเชื่อมเกม ยิงฟรีคิก แล้วก็ทำประตูด้วยตัวเอง litmanen เนี่ยยิงให้อาแจ็กได้มากถึง 36 ประตูจาก 39 นัดครับ ในฤดูกาล 1993 ถึง 94 ซึ่งฤดูกาลนั้นครับเขากวาดทั้งดาวซัลโวลีกดัชพ่วงกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลีกควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในฤดูกาลถัดมาครับ litmanen กลายเป็นแข้งซีเนียร์เต็มตัวครับ โดยเขาเนี่ยเป็นลูกพี่ใหญ่คอยดูแลแข้งเยาวชนฝีเท้าดีของทีมครับ ที่กำลังเลื่อนชั้นขึ้นมาในทีมชุดใหญ่อย่างแพทริกไคเวิร์ด เอ็ดการ์ด ดาวิด เอ็นวันโก คานู คาเลนซีดอฟ มิเชล ไรซิเกอร์ รวมไปถึงดาวดังอย่างพี่น้องเดอะบัว ซึ่งทีมชุดนี้เนี่ยต่างรวมพลังกันคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ โดยที่litmanen เองเนี่ยเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีม เมื่อนับรวมทุกรายการด้วยครับ โดยยิงไปทั้งหมด 26 ประตูจาก 43 นัด litmanen ครับเล่นให้อาแจกอยู่ถึง 7 ฤดูกาลนะครับ ลงสนามไป 228 นัด ยิงได้ 129 ประตูครับ ก่อนจะย้ายมาตามนายเก่าหลุยส์ฟานเกาครับมาอยู่กับบาร์เซโลนาในฤดูกาล 1999-2000 แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ อันเนื่องมาจากว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยที่คอยเล่นงานเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เขาได้ต้องเสียเบอร์ 10 ให้กับริวาโด พร้อมกับย้ายออกมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงฤดูกาล 2000 ถึง 2001 โดยทิ้งผลงานที่ไม่น่าจดจำเอาไว้ที่คัมป์นูเลยครับ ด้วยการยิงเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นครับ จากการลงเล่นถึง 32 นัด วันที่litmanen ครับย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลครับมันคือวันที่ตัวเขาเองเนี่ยยอมรับว่ามีความสุข ราวกับว่าลอยละล่องอยู่บนปุยเมฆเลยนะฮะ โอ้โห ปากหวานน่าดูเลยนะครับ เพราะนี่ครับคือสโมสรที่เขารักและตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆฮะลิเวอร์พูลครับอยากได้ตัวผมก่อนหน้านี้มาแล้วถึง 2 ครั้ง และในตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรที่ผมเฝ้าฝันถึงมาโดยตลอด litmanen เล่าให้กับลิเวอร์พูลทีวีฟัง หลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้วหลายปีครับ ผมเติบโตขึ้นมาพร้อมกับลิเวอร์พูลผมโตมากับการเห็นเควินคีแกนเล่นอยู่ที่นี่ ผมจำได้ว่าเขาอำลาสโมสรในปี 1977 หลังจากคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ เรามีเคนนี่เดลกลิช เรามีเรย์คลีเมนส์ มีฟิลทอมสัน มีฟิลนิว มีเทอร์รี่แมคเดอร์มอต มีแกรมซูเนตผมจำคนเหล่านี้ทั้งหมดได้เป็นอย่างดีและแม่นยำ litmanen อยู่ในชุดที่คว้า 3 แชมป์บอลถ้วยกับทีมในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 ครับ ซึ่งเขาเล่าว่ามันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาในถิ่นแอนฟิลด์เลยทีเดียว ผมย้ายมาในตอนที่ทีมของเรากำลังเติบโต 5 เดือนหลังจากย้ายมาเราคว้าแชมป์ลีกคัพ FA คัพและยูฟ่าคัพซึ่งมันเหลือเชื่อและเหมือนความฝันที่เติมเต็มตัวผมเลยล่ะ ปีต่อมาเป็นปีเดียวที่ผมได้อยู่กับทีมเต็มๆ เราได้เล่นแชมเปี้ยนลีกและเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ ส่วนใน premier league เราได้รองแชมป์สำหรับผมแล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมากกับ 1 ปีครึ่งที่ได้เล่นให้กับสโมสรที่ผมรัก ตลอด 1 ปีครึ่งครับในอังกฤษเนี่ยนะฮะเขายิงให้กับลิเวอร์พูลไป 9 ประตู 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 43 นัดครับ โดยประตูที่อยู่ในความทรงจำของเดอะค็อปคงเป็นประตูชัยที่ยิงใส่สเปอร์อย่างสุดสวยครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังยิงใส่อาร์เซนอล โรม่า แล้วก็เลเวอร์คูเซนอีกด้วยนะครับ ทุกวันนี้เมื่อผมไปที่อังกฤษและเจอกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขายังคงต้อนรับผมเป็นอย่างดีเสมอ และมักจะถามว่าทำไมไม่อยู่กับเราให้นานกว่านั้น ผมตอบได้แค่ว่าผมไม่รู้ ตอนนั้นร่างกายผมไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมโตมาในฐานะเดอะค็อปแต่ผมผิดหวังมากที่ไม่สามารถทำผลงานได้ดีอย่างที่สโมสรคาดหวัง อีกทั้งอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายที่เรื้อรังเนี่ย ผมเลยคิดว่าผมย้ายกลับไปอาแจกเพื่อช่วยสอนเด็กๆเยาวชนคงจะดีกว่า เพราะในตอนนั้นเนี่ยผมก็อายุปาเข้าไปเลข 3 แล้ว หลังจากย้ายออกจากลิเวอร์พูลครับเขากลับไปเล่นในอาแจกอยู่ 2 ปี กลับบ้านเก่าอย่างลาติครับ จากนั้นก็ไปเล่นในบุนเดสลีกาไปลีกสวีเดน ก่อนจะแขวนสตั๊ดแบบเงียบๆกับเฮลซิงกิในปี 2011 ครับ หลักฐานหนึ่งอย่างที่แสดงให้เห็นว่า yari litmanen นั้นเก่งกาจแค่ไหนก็คือจากปากคำของเจมี่คาราเกอร์ครับกองหลังรุ่นน้องที่เคยดวลเกือกด้วยกันมาในสนามซ้อมตลอด 1 ปีครึ่ง แม้ว่าช่วงเวลาที่แอนฟิลด์จะไม่ใช่ช่วงพีคของlitmanen แล้วก็ตามนะครับ นักเตะเบอร์ 10 ที่เก่งที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยในทีมลิเวอร์พูลก็คือ yari litmanen อย่างไม่ต้องสงสัย เขามีทักษะที่คล่องแคล่ว อ่านเกมในระหว่างลายได้เป็นอย่างดี เขามาอยู่กับเราพร้อมกับอาการบาดเจ็บ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาทุกวันในสนามซ้อม ล้วนทำให้ผมเนี่ยประทับใจได้ในทุกๆวัน คาราเกอร์ทิ้งท้ายด้วยความชื่นชม yari litmanen ครับคือตำนานและคือนักเตะตัวรุกที่เก่งที่สุดของฟินแลนด์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะ เขาคือคนที่ลงสนามมากที่สุด และยิงให้ทีมชาติมากที่สุด โดยสถิติเหล่านั้นเนี่ยยังไม่มีนักเตะรุ่นหลังคนไหนทาบได้เลยสักคนเดียวครับ ไม่ว่าจะเลิกเล่นไปนานกว่า 10 ปีแล้วก็ตาม พอลซิมสันครับคอลัมนิสต์ของนิตยสาร 442 เนี่ยพูดถึงlitmanen เอาไว้ว่า เกียรติยศต่างๆในอาชีพของlitmanen เนี่ยมันน้อยเกินไปหากเทียบกับพรสวรรค์ที่เขามี สิ่งเดียวที่ฉุดรั้งเขาไว้ไม่ใช่คู่แข่งในสนาม แต่ก็คือเอ็นร้อยหวายและอาการบาดเจ็บที่รบกวนเขาในปี 1999 นับตั้งแต่อาการบาดเจ็บคราวนั้นครับ litmanen ก็ไม่เคยได้กลับไปพีคเหมือนที่เคยเป็นมาอีกเลย ขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยอมรับว่าก่อนจะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาก็เคยได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลมาในเวลาไล่เลี่ยกัน ถ้าผมย้ายมาลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนนั้นสิ่งต่างๆอาจเปลี่ยนไป ถึงมันจะไม่เกิดขึ้น แต่1 ปีครึ่งกับสโมสรที่ผมรัก คือความฝันที่ถูกเติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว ผมรักทั้งอาแจ็กซ์และลิเวอร์พูลทั้งสองที่คือบ้านของผม แม้ว่าเวลาคือสิ่งที่ย้อนกลับไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ในหัวใจของเดอะค็อปครับ ยังคงมีที่ว่างเหลือพอสำหรับผู้ชายคนนี้เสมอมาครับ yari litmanen อีกหนึ่งตำนานบทเล็กๆ ผู้ฝังหัวใจเอาไว้ที่แอนฟิลด์
ขอขอบคุณ
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันมองเธอมีเธอข้างๆ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณแกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th